หนูชื่อเด็กหญิงอัยดาพูลดี ชื่อเล่นชื่อน้องไอ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ วันนี้น้องไอจะมาเล่านิทานคุณธรรม เรื่อง กระต่ายน้อยยอดกตัญญู ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณ บัดนี้ Music มา กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ธรรมชาติ ท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่น สายลมเย็นพลิ้วไหวโชยมา ณ ที่แห่งนี้ยังมีเจ้ากระต่ายตัวหนึ่ง ผู้คอยเฝ้ารับใช้ปฏิบัติแม่ ผู้แก่เฒ่าชรา ด้วยความสำนึกว่า แม่เป็นผู้มีพระคุณสูงสุด หนูคือกระต่าย วันนี้หนูจะไปหาผลไม้ในป่าเล็กนั่นเพื่อมาให้แม่ได้กิน แม่จะได้แข็งแรง ลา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 ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ในพงไพรที่สวยงาม มองเห็นนกบนฟ้านี่เทรามีประปู นั่นแอปเปิ้ลเก็บใส่ตะกร้าดีกว่า เฮ้ยพี่พี่มากินอาหารที่ร้าน House of King เหรอคะ หนูแบ่งผลไม้ให้นะคะ ในระหว่างนั้นเองก็มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมา ข้าคือพญาเหยี่ยว วันนี้ข้ายังไม่ได้กินอะไรเลยหิวจะกินช้างทั้งตัวอยู่แล้ว เฮ้ย นั่นตัวอะไรนะ ฮ่าฮ่า นั่นมันเจ้ากระต่ายน้อยนี่นา ลาปาข้าแล้ว ในระหว่างนั้นเองกระต่ายน้อยรู้สึกผิดปกติ จึงมองไปรอบๆตัว แล้วก็สะดุ้งตกใจเมื่อเห็นพญาเหยี่ยวกำลังบินตรงมาที่ตน แล้วพญาเหยี่ยวก็โฉบเจ้ากระต่ายน้อยบินสู่ท้องฟ้าจนมาถึงรังบนต้นไม้ใหญ่ ท่านพญาเหยี่ยว โปรดไว้ชีวิตหนูด้วยค่ะ
ฮ่าฮ่า มามา ไม่ค่ะกินเจ้าสิดีๆฮ่าฮ่า
ท่านพญาเหยี่ยว ขอให้หนูได้นำผลไม้ในกระเช้านี้ กลับไปให้แม่ของหนู ให้ท่านได้กินก่อน เพราะแม่แก่ชรามากแล้ว แล้วหนูจะกลับมาให้ท่านกินเป็นอาหาร หนูขอสัญญา
เอาละเอาละข้าจะพาไปเองรีบขึ้นบนหลังข้า
กระต่ายน้อยแสนดีใจ รีบขึ้นบนหลังพญาเหยี่ยว แล้วพญาเหยี่ยวก็โผล่ขึ้นสู่ท้องฟ้า ในระหว่างทางกระต่ายน้อยรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ต้องเศร้าใจ เพราะต่อจากนี้แม่ก็ต้องลำบาก น้ำใสๆก็ไหลจากตาของกระต่ายน้อย จนพญาเหยี่ยวบินมาถึงบ้านของกระต่ายน้อย
เอาละรีบมาจากหลังข้านี่ล่ะแม่ของเจ้า
แม่คะ หนูกลับมาแล้ว กลับมาแล้วลูก อ้าวนะลูกพาไกลมาด้วยนะ ลูกร้องไห้ทำไมกัน แม่คะ หนูคิดถึงแม่จัง นี่ตะกร้าผลไม้ หนูเอามาให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย แม่คะ ต่อจากนี้ไป หนูคงไม่มีโอกาสตอบแทนพระคุณแม่อีกแล้ว เพราะหนูต้องกลับไปเป็นอาหารของพญาเหยี่ยว ฮะ ไม่นะ แม่ไม่ให้เจ้าไป ไม่นะ ไม่ แม่คะ หนูลาก่อน
เอาละเอาละข้าจะไม่กินเจ้าแล้วข้าเห็นความกตัญญูของเจ้าจะมีต่อแม่ เจ้าอิสระแล้วจงกลับไปดูแลแม่ของเจ้าอย่างเดิมและอย่าลืมพาแม่ของเจ้าไปกินข้าวที่ร้าน House of King ด้วยล่ะ
แม่คะ หนูได้กลับมาดูแลแม่แล้ว
แล้วกระต่ายน้อยก็โผล่เข้ากอดแม่ด้วยความรัก จากนั้นเป็นต้นมาครอบครัวกระต่ายน้อยก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูกตเวที ภยันตรายใด ๆ ก็ทำร้ายบุตรคนนั้นไม่ได้ สำหรับวันนี้น้องไอขอขอบคุณร้าน House of Keen ที่จัดงานกันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆครับกับน้องไอ Storytelling Mama I Love You นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องไอนะครับ พูดถึงแรงบันดาลใจของการแสดงชุดนี้ครับน้องไอครับ